มาคราวนี้เอาอีกจะเปิดศึกรอบสามอีก คราวนี้จะไม่เหมือนคราวที่แล้วคนที่จะพลิกแผ่นดินได้เนี่ย คือเฒ่าแก่สีจะเป็นคนพลิกแผ่นดินเขมร ถ้าเกิดสั่งลุยปุ๊บจีนเอากองกำลังเข้ามาลงเนี่ย จบเลยนะ แล้วจีนอ้างว่าไงรู้ไหมเพื่อเอากองกำลังรักษาสันติภาพเข้ามาลง อเมริกาไม่มาเพราะเขมรมันก็คือกองขยะกองหนึ่งเท่านั้นเอง อเมริกาเขาไปเล่นเวเนซุเอลาเล่นอิหร่านน้ำมันทั้งนั้นไอ้นี่มีแต่กองขยะ ยังเก่งใกล้ทำก็ ฮัลโหลฮัลโหลสีจิ้นผิงเดี๋ยวกูขึ้นภาษีนะ สีจิ้นผิงบอกมึงจะรีบขึ้นก็รีบขึ้นอย่ามาชวนกูคุยเพราะรอเขมรอยู่ แล้วถ้าจะยื่นเรื่องไปที่ ยู เอ็น เอส ซี คุณคิดว่าใครจะวีโต้ให้เขมรนะก็ไม่มี ถ้าเขมรยังมีบ่อน้ำมันมีท่อก๊าซธรรมชาติมีแหล่งพลังงานก๊าซธรรมชาติมีทองคำอีกมากมายมหาศาลอเมริกาเขาไม่ปล่อยแล้วครับแต่นี่มันเสร็จฝรั่งเศสไปแล้วนี่คิดดูขนาดฝรั่งเศสยังไม่อยากยุ่งด้วยเลย ไปขอแผนที่ฝรั่งเศสฝรั่งเศสบอกกูมีอยู่แผ่นเดียว เอาแผ่นเดียวผมก็เอาอะ ก็แผ่นนั้นนะที่มึงไปยื่นศาลโลกนะแผ่นนั้นเลยอะ อ่ะแล้วเขาพออะก็มึงไม่สำเนาไว้เหรอไม่มีพี่เขียนมาใหม่สิบอกเดี๋ยวนี้เครื่องมือมันตรวจสอบได้มันรู้ว่าเพิ่งเขียนเลยนะมันมีอยู่ที่เดียวที่ทำให้เหมือนเก่าได้ เออก็ทำไมพี่ไม่เอาไปทำอ่ะไปทำยังไงอ่ะมันอยู่ในเมืองไทยอ๋ออยู่เมืองไทยอ่ะ สบายเลยทำไมเดี๋ยวเรายัดเงินทีเดียว มึงจะไปยัดใครเอานักการเมืองนะนักการเมืองไทย ให้ตังค์หน่อยเอาแล้วอ่ะ เอาเขามีคนขายชาติด้วยเหรอโอ้ยหลับตาคว้าตัวไหนก็โดนหมดเลยอ่ะ นี่เขมรเขามั่นใจขนาดนี้เลยนะ จะเอาแผนที่หนึ่งต่อสองแสนตอนเขายื่นให้มึงก็ไม่ทำสำเนาแล้วไปเก็บไม่ไปเก็บไปเก็บแผนที่ในสมัยธรวดีและไอ้ฝรั่งเศสแม่งก็ไปลบธรวดีออกไปเขียนอะไรครับคำว่า Khmer Empire ไอ้พวกนั้นก็เชื่อเลยอุ้ยทำไมพวกเราเยอะเงี้ยแผนดีเราทั้งนั้นเลยอ่ะนี่ของเราหมดเลยเหรอของมึงเขมรนะ Khmer Empire แล้วทำแผนที่ใหญ่ทำไมพวกเราเหลือแค่เนี้ย ประเทศหรือคน คนเสียมันเตะพวกมึงลงทะเลหมดแล้วเหลือแต่พวกมึงที่หนีๆกันมาเนี่ย เขมรเนี่ยเดี๋ยวคุณดูอนาคตอีกไม่นานเนี่ยคุณคอยดูได้เลยประเทศไม่ได้ไปไหนนะแต่ตระกูลฮุนจะต้องได้ไป พอรอบสามเนี่ยจีนเขาไม่ประทับใจนะเหมือนกับมันท้าทายจีนไง เขาห้ามแล้วมันก็ยังจะเอาสุดท้ายไปแตะกับอเมริกาและสืบไปลงนามในสนธิสัญญารักษาสันติภาพโลกสวยด้วย แต่ขอเป็นสมาชิกฟรีนะไม่มีเงินนะหนึ่งพันล้านดอลลาร์สหรัฐไม่มี แต่มีเฉพาะอะไรขอฟรีก่อนสามปีเดิมนะมันชื่อเขมร ตอนที่มันอยู่ไอ้เกาะชวาเนี่ย มันตั้งชื่อกลุ่มของมันตั้งชื่อในเมืองของมันน่ะ บุกหงากัมพูชา แล้วตอนหลังมันไปเจอโจต้ากวนหลอกขึ้นเนี่ยหลอกขึ้นเรือสำเภาไงเอ้ยพาไปเที่ยวเว้ย เฮ้ยไปดูโลกภายนอกไปขึ้นฟรีขึ้นฟรี ไอ้พวกที่เขาอยู่ในดงป่ากล้วยมาตลอดไงพอเจอเรือคนจีนคิดว่าเขาพาไปเที่ยวพามาเจอของปุ๊บบอกซื้อเปล่ามีหลายตัวเลยแข็งแรงทั้งนั้นมึงดูตัวเนี่ยบึกบึกทั้งนั้นเลยอะ ของแม่งซื้อหมดเลยบอกเหมาหมดเลยก็จับไอ้พวกนี้มายกหินไง มันเป็นกรรมทั้งชาติคือเขมรเนี่ยเป็นประเทศที่แม่งสกปรกอะเอาง่ายๆนะญี่ปุ่นทำสงครามกับสหรัฐคนญี่ปุ่นแม่งเกลียดสหรัฐชิบหายเลยนะยังไม่เคยเอาธงชาติสหรัฐมาเหยียบเลยนะ เยอรมันแม่งรบกับคนนู้นรบกับคนนี้มารบกันไปมั่วเรายังไม่เคยเห็นนะว่าชาติใดในโลกนี้เนี่ยที่ไม่ถูกกันแล้วแม่งเอาธงชาติมาถ่มน้ำลายมาเหยียบมาเยี่ยวใส่อะ มีแต่เขมรที่เดียว แล้วอยากจะรู้ว่าไอ้รัฐบาลหน้าไหนที่จะกล้าไปคืนดีกับเขมรนะ ทำไม่เอาผู้นำมันมากราบขอโทษในหลวงพวกเรานะบอกเลยนะไอ้รัฐบาลไหนไปคืนความสัมพันธ์กันไปปฏิรูปสัมพันธ์ความสัมพันธ์กันใหม่พวกมึงเนี่ยพวกทรยศชาติ เป็นไอ้พวกทรยศชาติ เขมรขุดคูเลตพร้อมดึงรบเขมรไม่จบบี้จัดการให้เบ็ดเสร็จจะจัดการยังไงรบคราวหน้าก็เหมือนกันนะว่าเพราะยิงกันอยู่ว่าเขมรบอกไม่ไหวแล้วเพื่อนหยุดก่อนได้ไหม เดี๋ยวก็จะมีไอ้ตัวเหี้ยโผล่ขึ้นมาตัวหนึ่งบอกไปพวกเราหยุดเถอะ เรามาตกลงกันใหม่ ถ้าแม่งมีอาการแบบนี้อีกนะบอกเลยไอ้คนสั่งหยุดคือคนขายชาติ นั่นน่ะคือคนขายชาติคุณจำหน้าคนสั่งไว้ได้เลย คราวที่แล้วจะชนะอยู่แล้วจะเบ็ดเสร็จอยู่แล้วไอ้ชนะคือมันชนะแล้วล่ะจะเบ็ดเสร็จอยู่แล้วไปเคลิ้มก็ไม่รู้ไปพวกเราหยุดยิง เจรจากันก่อน แล้วถ้ารอบหน้ามีอีกอย่างนี้อีกนะมันบอกว่ามันมันยอมแล้วไปหยุดยิงก่อนมาปฏิบัติตามข้อตกลงกันใหม่ ไอ้คนที่ไปหยุดยิงไอ้คนที่ไปเซ็นนั่นน่ะคือไอ้คนขายชาติ ดูหน้าดูตารอดูได้เลย รอบที่สามถ้าไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะแล้วจู่ๆสั่งหยุดยิงนะไอ้คนสั่งคือคนขายชาติ มันจะรับผิดชอบไหวไหมถ้าครั้งที่สามมันเกิดขึ้นเกิดเขมรใช้ไม้เดิมมาอีกมึงจะสั่งหยุดยิงไหม ถ้ามึงสั่งหยุดยิงมันนะไอ้คนสั่งคือคนขายชาติ เขมรบอกต้นตำรับส้มตำปูปลาร้ามันมีทุกอย่าง นี่ขนาดมันได้รับเอกราชมาเจ็ดสิบห้าปีมันเพิ่งทำผงรสดีสำเร็จ มันโอ้โหคนทั้งประเทศแม่งจุดพลุแดกหมากระทะกันฉลองชัยกันให้มั่วไปหมดเลย พอไปดูเครื่องทำปุ๊บปรากฏว่าเป็นไงทำอยู่ใต้ถุนบ้านแล้วก็บอกเป็นโรงงานชนเผ่าเขมรมีทุกอย่างในกำแพงยกเว้นสติและความเฉลียวฉลาดอืม ก็เหมือนกับอีนางเจนน่าน่ะโอ้โห ทั้งแรปทั้งแรดเลยนะร้องเพลงจีนก็ร้องเพลงไทยก็เอาเพลงสากลก็มีตอนนี้เริ่มสะบัดตูดไปเกาหลีใต้ล่าสุดไปเกาหลีใต้ทีทีเทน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 กะให้เกาหลีเขาดูให้เหมือนลิซ่าปรากฏว่าทำเหมือนทุกอย่างเลยยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่เหมือนลิซ่า สันดาน เขมรเคยกลัวไทยบ้างไหม มันพยายามทำภาพต่างๆไปเปลี่ยนภาพทำ เอ ไอ ทำร้ายหัวใจคนไทยด้วยการอะไรครับไปสร้างภาพ เอ ไอ แล้วก็เอาพระเจ้าอยู่หัวของเราไปล้อเลียนเหยียบย่ำธงชาติเราเป็นเพราะอะไร ก็เป็นเพราะนักการเมืองบ้านเราไงถ้าวันนี้ไม่มีโซเชียลนี่เราจะไม่รู้เลยนะครับว่าเราเสียแผ่นดินไปอื้อซ่าเลย เวลาเราพูดอะไรมันขำอย่างเดียวไม่เคยกลัวเลย แล้วแถมยังท้าทายเราอีก แต่พอวันนี้เกาหลีเป็นไงครับประธานาธิบดีเกาหลีออกประกาศเป็นภาษาเขมรเลยภาษาหมอยคนเขมรเงียบหมดทุกคนเลยแม้กระทั่งไอ้ฮุนเซนยังต้องลุกขึ้นมาตอบเลยบอกขอบคุณท่านมากครับแม้แต่วันก่อนกิมจิท่านเผ็ดดีกินแล้วผมหูตาสว่างร่างกายแข็งแรงเลยต่อไปนี้ไอ้พวกสแกมเมอร์มึงฟังกูเอาไว้ เขมรจะไม่ใช่แดนสวรรค์ของพวกมึงอีกต่อไปต่อไปนี้พวกมึงจะต้องอยู่ในนรกมันเป็นนรกตั้งนานแล้วเขมรน่ะ เป็นทั้งซ่องโจรเป็นทั้งนรกเป็นทั้งตลาดการค้ามนุษย์ไอ้คนสั่งฆ่าคนเขมรคนแรกไม่ใช่พลพต แต่คนที่ฆ่าคนเขมรคนแรกคือสีหนุ คนเขารู้ทั้งโลกยกเว้นเขมรไม่รู้ เพราะเขมรมันเรียนวันละสองชั่วโมง พอเสร็จเรียบร้อยแล้วคุยกับทูตเกาหลีจบในระหว่างพูดคุยก็บอกว่าต้องไปถามประเทศไทยเขาดูนะเพราะว่าประเทศไทยเขาจับคนร้ายได้เขมรไม่รู้เขมรไม่เกี่ยวละไปถามไทยเขาดูวันนี้ประเทศไทยไร้เกียรติศักดิ์ศรีเพราะไม่ใช่ใครนะเพราะนักการเมือง แล้วเดี๋ยวคุณดูเลยครับพอประเดี๋ยวกระแสเปิดด่านซาลงซาลงซาลง สถานการณ์ชายแดนเริ่มเงียบลงเงียบลงเดี๋ยวแม่งก็มีคนมาเปิดด่านถึงบอกไง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับใครเสนอเปิดด่านเนี่ยไอคนนั้นคือคนขายชาติคุณจำตระกูลไว้ได้เลย คุณจำตระกูลไว้ได้ทันที ไอ้พวกนี้ขายชาติ ไม่รู้นะครับไอ้อีนักการเมืองตัวไหน ไม่ว่ามึงจะเป็นนายกไม่ว่ามึงจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมหรือรัฐมนตรีมหาดไทยถ้านับจากวันนี้เป็นต้นไป ไอ้อีตัวไหนเป็นนายกเป็นรัฐมนตรีแล้วเสนอเปิดด่านแล้วเสนอฟื้นฟูความสัมพันธ์กับเขมรพวกมึงคือคนขายชาติ พวกมึงคือคนทรยศชาติ ขอประณามล่วงหน้าไว้ตรงนี้เลย ถ้ามันจะไม่มีกินถ้ามันจะไม่มีแดกถ้ามันจะไม่มีน้ำมันไว้ใช้ถ้าแม่งมีแต่คนป่วยให้แม่งมาโยนทิ้งต่อหน้าด่านก็ปล่อยให้มันเน่าไป ที่รัฐบาลสั่งยิงที่รัฐบาลสั่งทำลาย ที่ทหารออกไปสู้รบได้เพราะสังคมกดดันทำให้กองทัพต้องขยับก่อนหน้าพม่าก็ทีนึงแล้วมานี่เขมรก็หลายรอบแล้วคุณเคยเห็นไหมรัฐบาลไหนกล้าสั่ง มีแต่ขอเจรจามีแต่ขอเจรจาคุณเคยเห็นผู้นำในกองทัพบ้างไหมมีใครกล้ารบ ไม่มีอะไรนะครับเหตุการณ์ปกติตอนนี้เราทำหนังสือประท้วงไปแล้วนะครับเอ่อตอนนี้เราจับตาดูอยู่ครับผมสัญญาเลยครับว่าถ้าเกิดขยับมาแล้วผมยิงแน่ แดกช่องบกมาตั้งกี่กิโลเกือบสิบโล ขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธม ชี้หน้าด่ากองทัพ แต่พวกนายพลเหล่าทัพทั้งหลายเป็นไงนั่งไม่รู้เรื่องเลยบอกเออก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ คือสถานการณ์ตอนนี้มันยังไม่ไปถึงขั้นนั้น แต่มันมายืนชี้หน้าด่ากองทัพด่าทหารทำคอนเทนต์เอาธงชาติไปเหยียบกองทัพมันยังนั่งเฉยๆเลยมันยังบอกอ๋อไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราประท้วงอยู่ ก็เพราะที่ผ่านมามันถูกกระแสสังคมบีบมันถึงต้องขยับถ้าไม่มีโซเชียลบีบมึงไม่มีทางขยับหรอกป่านนี้นี่ตาเมือนธมยังวิ่งขึ้นวิ่งลงเล่นอยู่เลย ไอ้ที่ไปบอกอุ้ยออกหมายจับแล้วสองพ่อลูกอย่างงู้นอย่างนี้ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า จะจับหรือหาทางช่วยเหลือเอาดีๆนะ ทรัพย์สมบัติไอ้ฮุนเซนเนี่ยใครๆก็รู้ว่าอยู่ที่ไหนในกรุงเทพในประเทศไทยเนี่ย ยังไม่เห็นหมาตัวไหนไปเอาเลยจะเล่นละครอย่างเดียวเดี๋ยวออกหมายจับแล้วเดี๋ยวแจ้งข้อหาแล้วเดี๋ยวจะส่งอินเตอร์โพลแล้วประเทศที่มันกำลังจะไปเนี่ยมันไม่ได้อินเตอร์โพลไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย เป็นประเทศที่ไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนเลยไม่มีอะไรเลย เลิกเล่นละครกันทีเถอะ คุณดูอย่างแม่ทัพกุ้งเนี่ย แม่ทัพกุ้งกูกลายเป็นวีรบุรุษเลยได้รับเหรียญเกียรติยศจากดาวอีก แล้ววันนี้ตายไปกี่ศพแล้ว แล้วรู้ว่าจะมีรอบหน้าแล้วไอ้ลูกหมาตัวไหนสั่งหยุดยิงแล้วมึงรับผิดชอบได้เปล่าเขมรพอส่งจดหมายมาขอหยุดยิงก่อนได้ไหมโอ้โหเฮ้ยพอพอพอพวกเราพอพอพอเบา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 เขมรเขามาขอหยุดยิงแล้ว พอข่าวออกว่าเขมรขอหยุดยิงเขมรแม่งออกข่าวเป็นประกาศเลย บอกกูไม่เคยขอหยุดยิงแล้วกูไม่เคยยอมแพ้มึงเป็นยังไงครับ นั่งใบแดงเลย แล้วพอหยุดยิงเสร็จไปทำข้อตกลงก็อืดอาดยืดยาดเล่นลีลาเดิมๆแล้วเราในในฐานะผู้ชนะทำตัวเป็นอะไรครับคอยนอนรอเขมรเดินทางเข้ามาจะมากี่โมงพี่ก็มาเถอะจะมาขอให้ได้มาเถอะเพราะเราจะใช้งบประมาณไง อย่างน้อยงานนี้ก็มีตังทอนนะวะ เจ บี ซี สองรอบก็ไม่ได้เรื่องไป จี บี ซี อีกรอบหนึ่งแม่งทุกวันนี้กลับมาก็ยังเละเทะอยู่เหมือนเดิมถึงตั้งคำถามว่ามึงประชุมหาเหรอมึงประชุมมาตั้งยี่สิบห้าปีอะประชุมประชุมเสร็จลบต่อเราจะเบ็ดเสร็จอยู่แล้วเหลืออยู่ที่หมายเดียวถ้าที่หมายนั้นเบ็ดเสร็จเด็ดขาดไปก็จบ